สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เอารถเกี่ยวคูโบต้า DC 68 นะครับ รถคันนี้เป็นรถกระสอบนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รถคันนี้ เป็นรถปี54นะครับ เป็นทาง FC นะครับจังหวัด อำนาจเจริญนะครับอำเภอกะ ปทุมราชวงศานะครับ เพิ่นฝาก มาให้ชายน้อยนะครับบอกต่อพี่น้องนะครับผู้ที่สนใจ รถเกี่ยวข้าวนะครับไปไว้ใช้งานนะครับ รถคันนี้นะครับ เจ้าของเพิ่นนะครับรับประกันนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ดีนะครับ แท็กนะครับ แท็กนี่พร้อมใช้งานนะครับแท็กดี2เส้นนะครับ แล้วก็ ตัวรถนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องเอาไปแล้วก็ แค่เช็คเล็กๆน้อยๆนะครับก็ สามารถทำงานได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่พร้อมใช้นะครับ รถคันนี้นะครับเจ้าของเพิ่นเสนอขายอยู่ที่ 150,000 บาทครับพี่น้อง ก็ราคาเนี่ยก็สามารถต่อรองกันได้ครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับสีสันนี่สวยงามเลยครับพี่น้องครับ การทำงานนี่ปกติ ทุกอย่างนะครับ เจ้าของเพิ่นรับประกันมานะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับก็ เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรเอาไปให้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ตัวรถนี่อยู่ที่ จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังแนมหาอยู่นะครับรถเกี่ยวไปไว้ใช้งานนะครับ เกี่ยวบ่ว่าแต่เกี่ยวข้าวเจ้าของครับพี่น้องครับรถคันนี้นะครับ เกี่ยวรับจ้างนะครับบ่มีปัญหาครับ รถ68นะครับเป็นรถที่ ทนทานนะครับ บ่จุกจิกนะครับเจ้าของเพิ่นรับประกันมานะครับพี่น้อง การทำงานครับพี่น้องคล่องตัวครับพี่น้อง รถเกี่ยวคันนี้นะครับ ตูดนี่ก็เฮ็ดเป็นฟางลงกลางร่องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ราคานี่ก็ถือว่า ราคาประหยัดเลยครับเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไปให้ครับพี่น้องครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่มีเล่มทะเบียนนะครับถูกต้องทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ เจ้าของเพิ่นก็ส่งภาพนิ่งมาให้นำนะครับ เป็นภาพ ตัวรถนะครับ ภาพความสมบูรณ์ของรถมาให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ โทรติดต่อสอบถามนะครับ มาที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้นะครับพี่น้องครับ เป็นรถที่สมบูรณ์ครับพี่น้องครับ อีกคันหนึ่งเลยครับพี่น้อง แล้วก็สวยงามนะครับ เป็นรถปีใหม่แน่นะครับ เป็น 68 นะครับ แต่ว่าก็ปี 54 นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่นะครับ ของรถรุ่นนี้นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับ